อันที่วันนี้มีนัดนี่หว่าสวยแล้ว กี่โมงแล้ววะเนี่ยโคตรสายแน่เลยโดนได้อีกแล้ว
เจ็ดโมงแล้วยังไม่มาอีก อืม โทรตามสักหน่อยดีกว่า
อุ้ยโทรมาแล้ว
รับสิวะ
ฮัลโหลว่าไงเพื่อน
แกอยู่ไหนเนี่ยทำไมออกมาสายจังเพื่อน
โทษจริงๆเพื่อนขอโทษขอโทษตื่นสายเดี๋ยวจะรีบออกไปอ่ะแป๊บเดียวเองไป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 แป๊บเดียวมันรถไม่ติดไม่นานหรอก
เออเร็วๆด้วยรออยู่ ปั๊มน้ำมัน โอเคได้เพื่อนโอเค เดี๋ยวไปแป๊บเดียว เออ มาได้สักทีกว่าจะมาได้ อืม ไอซิมบอกมันรออยู่หน้าปากซอยมันอะมันเพิ่งแชทมาบอกเมื่อกี้ มันบอกมันเพิ่งอาบน้ำเสร็จ
โกลเด้นเหรอ
มันเดี๋ยวมันออกมารอหน้าปากซอย
อืมโอเคได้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 กำลังไปบอกมัน
เคเลย มันส่งสติกเกอร์เยี่ยมมา เฮ้ยเอิร์ธมึงจะเลยซอยมาแล้วนะข้างหน้า
เออว่ะแป๊บตีฟิตแล้วก่อนเอ้ยทำไมวันนี้ถนนถนนว่างอย่าง
ไอซิมบอกว่ามันรออยู่หน้าเซเว่นอะเลี้ยวตรงเซเว่นเลย เคเค
ไปซิมปะเร็วรีบขึ้นแป๊บแป๊บแป๊บโอเคไปจะไปไหนเนี่ย
ไปเขาเขาอะไรไม่รู้ เจอเขาอะไรก่อนก็ไปเขานั้นอะ
เออว่าแต่พวกเองกินข้าวยังอ่ะแชมป์เซมข้ากินแล้ว
ข้าก็กินแล้ว
อืมดีจะได้ไม่ต้องแวะปั๊มเฮ้ยเมื่อย
อืม เอิร์ธไปถ้ำวัวแดงดีกว่าไหม เห็นเขาโพสต์ในเฟซอะมันน่าไปดี จังหวัดชัยภูมิ
อืมก็น่าไปนะงั้นซื้อเลย
เคเค
อ่าทุกคนรู้สึกว่ามีรถมอเตอร์ไซค์ขับตามหลังว่ะอืมก็ไม่แปลกนี่มันกำลังจะเข้าถนนใหญ่อะแต่อันนี้มันตามนานแล้วนะเว้ยเลี้ยวไหนก็เลี้ยวตามงั้นเราลองเลี้ยวเข้าไปในซอยที่มันเปลี่ยวๆดิถ้ามันเลี้ยวตามก็คือผิดปกติอืมโอเคได้ได้จะลองเลี้ยวดูเลี้ยวแล้วแล้วไงต่อซิมก็ลองเร่งความเร็วแล้วก็ไปที่ที่มันลึกลับดูคราวนี้ถ้ามันตามมาก็คงไม่เจอแหละ
โอเค จัดให้
อือหือเหยียบร้อยแปดสิบแล้วมันคงจะตามไม่ทันแล้วแหละ มันหายไปไหนแล้ววะ
ฮัลโหลว่าไง
มันหายไปไหนก็ไม่รู้พี่
ไม่เป็นไรงั้นฉันให้คนอื่นไปตามจับมันก็ได้
ได้ครับพี่
และแกก็กลับมาได้แล้ว มีงานให้แกทำอีก ถ้างานนี้แกทำไม่สำเร็จแล้วก็
มันน่าจะไม่ตามมาแล้วแหละ งั้นออกถนนใหญ่เลย เปิด จี พี เอส แล้ว search ไปดิ เพราะว่าไม่รู้ทางออก มันอยู่ในป่า โอเคแป๊บนึง อืมเออโทรศัพท์มันไม่มีสัญญาณอะชิบหายแล้วไงล่ะ
ไอซิมโทรศัพท์เองมีสัญญาณเปล่า ของข้าก็ไม่มีว่ะ
ไม่มีทั้งคู่แล้วจะออกป่ายังไงวะเนี่ย ฝนก็ใกล้ตกแล้วเนี่ย เฮ้ย ตรงนั้นมีบ้านคน ลองไปพักดูก่อน ดูเหมือนกับไม่มีคนนั่นน่ะ ลองไปอยู่ก่อนไหม เผื่อฝนมันตกไง